สวัสดีครับผมกับดีท่านผู้ฟังผู้ชมที่ช่องใน ชมในช่องตักศิลานะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาว ในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริม หารายได้ในโลกออนไลน์ นะครับ จับดาวในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันนะครับว่าวันจันทร์วันที่ 29 เช่นเคยครับมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกนะครับ ดวงดาวดวงแรกครับ ก็คือดาวพุธนะครับผม ดาวพุธนะครับดวงดาวดวงนี้นะครับเป็นดาวการค้าขายอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดนะครับ ควบตามต่อกันมาคือดาวอังคารดาวแห่งนักรบหรือขุนพลดาวแห่ง การพนันด้านถูกกฎหมายก็ได้หรือการนักดาวนักกีฬานักเลงก็ได้อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวเด็กดื้อก็คือดาวเสาร์นะครับ สี่ดวงดาวดวงนี้นะครับโคจรเข้ามา เอาสี่ดวงดาวดวงนี้ให้แปลเปลี่ยนเป็นตัวเลข แล้วเอาไปจับการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันแต่ละวันณวันจันทร์ที่ 29 นี้นะครับแล้วท่านที่สนใจในสี่ดวงดาวดวงนี้แอดไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับ063นะครับ629นะครับ7451นะครับเป็นไลน์ส่วนตัวผมจะมีกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็จะมีใต้คลิปนี้ก็จะมี ลิงก์กลุ่มกลางนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลขของผมนะครับก็ สอบบอกว่าจะมาเข้ามาในศาสตร์ราหูพารวยนะครับผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะครับผมท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้นะครับผมช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์นะครับช่วยกดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจต่อแต่สถาบันและก็อาจารย์ทุกท่านและแอดมินทุกคนที่อยู่ในสถาบันนี้นะครับผมวันนี้ผมขอจบคลิปวันจันทร์นะเพียงเท่านี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันนะครับผมสวัสดีครับผม